สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล จะนำข้อมูล ที่ ได้รีวิวเหรียญ ให้กับ เพื่อนๆได้รับชมรับฟัง เป็นคลิปที่ผ่านๆมา ก็เพื่อนเพื่อนนักสะสม คนรุ่นใหม่ คอมเมนต์มาสอบถาม เยอะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคเหนือภาคอีสานภาค ตะวันออก ตลอดจน ภาคกลาง สอบถามมา เกี่ยวกับคลิป แนะนำ เหรียญแปลก นะครับ เพื่อนๆยังไม่เข้าใจ ยังดูรายละเอียด ทั้งหมดไม่เข้าใจ วันนี้ทางช่องสมาคม ชาแนล จะ มาอธิบายเกี่ยวกับคลิป แนะนำให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลของทางช่องสมาคม ชาแนล ที่ได้ทำคลิปรีวิวเหรียญแปลก ไป คลิปที่ผ่านๆมานั้น วันนี้เพื่อนๆยังไงก็ ขอให้ ติดตามให้จบ เพื่อ ที่จะได้เข้าใจ นะครับ ครับก็มาเข้าเรื่องนะครับสำหรับ การที่ เพื่อนๆสอบถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ วันนี้คือคำตอบ ที่เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ จะเข้าใจ สำหรับคลิปที่ ผมได้ทำไปเกี่ยวกับ เหรียญแปลก หรือว่าคลิปแนะนำเหรียญแปลก นะครับ ก็เป็นคลิปที่นำเหรียญแปลก มาทำคลิป ลง YouTube ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกว่า เหรียญแปลกชนิด1 บาท มีความแปลกอย่างไรแบบไหนบ้าง เหรียญแปลกชนิด5 บาท มีความแปลกแบบไหนอย่างไรเหรียญแปลกชนิด10 บาท มีความแปลกแบบไหนอย่างไร ก็นำมาทำคลิป ลง YouTube ไปให้ ทาง นักสะสมคนรุ่นใหม่นะได้รับทราบเกี่ยวกับเหรียญแปลก นะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อ นะครับถ้าเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับเหรียญแปลก นะครับ ไม่ใช่ คลิปที่ ประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจ ช่องไหนก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ช่องสมาคมชาแนล นะครับช่องธนพัฒน์ ชาแนลก็เหมือนกันช่องรุ่งเรืองชาแนลก็เหมือนกัน หรืออีกหลายๆช่องที่ไม่ได้เอ่ยนามก็เหมือนกัน ที่เขาทำคลิปแนะนำ นะครับคลิปแนะนำก็คือคลิปแนะนำให้ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญชนิดนั้นๆที่มีความแปลก นะครับ ไม่ใช่คลิปประกาศรับซื้อ นะครับแล้วก็ ชมกันเยอะๆ ก็เป็นการที่ได้ รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ถามมาว่ารับซื้อไหมรับซื้อไหมผมมีเยอะมีอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับอันนี้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ น่าจะยังไม่ทันเข้าใจคลิปที่ นำเสนอคลิปที่นำเสนอเหรียญแปลกนะครับ วันนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจในการรับชมคลิป นะครับ ถ้าเป็นคลิปแนะนำ เหรียญแปลก นะครับก็เป็นการที่ ได้ นำข้อมูลของเหรียญแปลกให้เพื่อนๆนะครับได้ รับชม ข้อมูลนะครับไม่ใช่ เป็นการประกาศรับซื้อนะครับถ้าประกาศรับซื้อนะครับก็จะเป็นเหรียญที่เขานิยม ในวงการเล่นหาอย่างเช่น เหรียญแปลกแบบพระเศียรขวาง นะครับพระเศียรตรงนะครับอย่างนี้เขารับซื้อนะครับ แล้วก็เหรียญกาญจนาที่มีพระ เศียรขวาง แล้วก็พระเศียรกลับนะครับอันนี้เขาก็รับซื้อนะครับ เหรียญทุกชนิดที่ถ้าเป็นพระเศียรขวางพระเศียรกลับ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็เป็นพระเศียรกลับ นะครับถ้าเหรียญหมุนเวียนปกติก็จะเป็นเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับอย่างนี้เขารับซื้อ นะครับถ้าเป็นเหรียญพศหายากผลิตน้อย นะครับก็จะเป็น อันนี้10 บาทปี33ไม่ต้องพูดถึงนะครับปี31 10 บาทปี31ก็พอมี ปี41ก็พอมี นะครับเขาก็ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาท2สีรัชกาลที่9ปี3ปีพศ2531และปีพศ2541นะครับ เขาก็ประกาศรับซื้อถ้าเป็นแบบแปลกแบบไส้แตกแบบ error coin ต่างๆนะครับพระเศียร ขวางพระเศียร ตรงนะครับอันนี้เขาก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ เหรียญ5บาทก็ปี 40 ปี 40 ก็จะหาไม่เจอแล้วนะครับทุกวันนะครับก็เหลือแต่ปี 46 นะครับชนิด5บาทนะครับเป็นเหรียญผลิตน้อยเขารับซื้อนะเขารับซื้อจริงผมก็รับซื้อนะครับประเภทที่พศหายากผลิตน้อยนี่นะครับ ก็เหรียญบาทก็ปีพศ 2529 นะครับที่เป็นเหรียญพศหายากนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแปลกก็เหรียญบาทก็พระเศียรขวางพระเศียรตรงเท่านั้นเองนะครับก็เหรียญ error coin พิมพ์ผิดพลาดนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่เขานิยมกัน นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้าใจยังไม่ ตรงนะครับสำหรับคนสะสมรุ่นใหม่ นะครับอย่างเช่นที่เอานี่แหละคือเหรียญที่นำมาวางอยู่หน้าคลิปเนี่ย นะครับ ก็เป็นเหรียญ ที่ผมสะสม เก็บไว้เพื่อทำคลิปนะครับรีวิวให้เพื่อนๆนักสะสม ได้ รับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ ไม่ใช่เหรียญ ที่ จะขายนะครับไม่ใช่เหรียญที่จะขายแล้วก็ไม่ใช่เหรียญที่ซื้อมานะครับเหรียญที่ซื้อมาก็จะมีแต่เหรียญพศหายากที่มันผลิตน้อย แล้วก็เหรียญแปลกก็พระเศียรขวางพระเศียรตรงแล้วก็ เหรียญ error coin ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะเข้าใจนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ การที่ ติดตามรับชม ข้อมูลทางช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องธนาพัฒน์ Channel ช่องรุ่งเรือง Channel ช่องสมาคม Channel นะครับ ถ้าเป็นคลิปแนะนำ เหรียญแปลกหรือว่าเหรียญ ที่ไม่ได้รับซื้อต่างๆนะครับท่านก็ยังไม่เข้าใจท่านก็ทักว่ารับซื้อไหมครับผมมีเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าติดตามคลิปนี้แล้วก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ทุกคน ที่ติดตามคลิป ที่มา ที่นำรายละเอียดนะครับมาบรรยาย ให้กับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้ รับรู้ได้รับฟัง ในวันนี้นะครับ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับนะครับถ้าเข้าใจนะครับก็กรุณา ติดตามคลิปของ การรีวิวเหรียญแปลก จากทางช่องสมาคม Channel ให้เข้าใจนะครับ คลิปต่อๆไป ถ้าเป็นเหมือน เช่น การบรรยายที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ นะครับ การบรรยายที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ นะครับก็ไม่ใช่เหรียญ ไม่ใช่คลิปที่ประกาศรับซื้อ เหรียญ นะครับ นั้นๆก็เป็นคลิปแนะนำให้เพื่อนๆเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ ครับสุดท้ายนะครับก็จะฝาก นะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับมีความนิยม เกี่ยวกับการสะสมเกี่ยวกับเหรียญที่ท่านชอบนะครับท่านก็อย่าลืมนะครับให้มีอุปกรณ์ นะครับโดยเฉพาะนี่ครับอุปกรณ์ การชั่ง ตาชั่งเหรียญ ดิจิตอลนะครับ มีไว้เพื่อ ให้ได้ ดู ให้ได้ชั่งนะครับเหรียญที่ท่านเข้าใจว่ามีความแปลก นะครับ ผมก็จะ ชั่งเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่10นะครับให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า มันสำคัญอย่างไรนะครับ น้ำหนักของเหรียญนะครับรัชกาลที่10เหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ 3.00 นี่เป็นน้ำหนักปกตินะครับไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับไม่มีลดนะครับ แต่จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ ชนิด1 บาทของรัชกาลที่10นะครับ จะอยู่ที่ 3.00 นะครับ ถ้า น้ำหนักต่ำกว่านี้ก็ยังเป็นเหรียญปกติอยู่ ไม่ได้มีความบาง อะไรที่มันจะแปลก นะครับ ถ้าหากว่าน้ำหนักเพิ่ม นะครับ 3.5 ขึ้นไป นะครับ 3.5 ขึ้นไปก็จะเป็นเหรียญที่มีความหนาแปลก นะครับ เป็นเหรียญ error coin นะครับ error coin นะครับแต่ก็ยังไม่มีการนิยม เล่นหากันยังไม่มีการซื้อขาย นะครับแต่ถ้ามี นะครับก็เก็บไว้ก่อน นะครับถ้ามีก็เก็บไว้ก่อนนะครับคือ อนาคต นะครับ มันไม่แน่นะครับถ้าเป็นเหรียญ error coin นะครับอาจจะมี ร้านอาจจะมีช่องเขาเล่นหา นะครับเขาก็อาจจะ ประกาศรับซื้อนะครับเราที่เก็บอยู่แล้วเราก็ จะได้ขายเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับบางร้าน ที่เขา สะสมนะครับสำหรับเหรียญรัชกาลที่10ปี 62นะครับที่มีความหนาน้ำหนักตั้งแต่ 3.5 ขึ้นไป นะครับก็แนะนำให้เพื่อนเก็บนะครับนี่คือ การที่ แนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่ชอบเหรียญชอบสะสม นะครับให้ มีอุปกรณ์ ส่วน ที่ สำคัญเกี่ยวกับ การจะได้รู้ข้อมูลเหรียญนะครับ ในส่วน การบรรยาย อธิบายเกี่ยวกับ การประกาศรับซื้อเหรียญของช่องสมาคมชาแนล นะครับ ต้นๆนั้นนะครับก็ หวังว่าข้อมูล ในการบรรยายเกี่ยวกับ การ รีวิวเหรียญแปลกการแนะนำเหรียญแปลกให้ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ รับรู้นะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละชนิด มันมีความแปลกกี่ประเภทนะครับที่ทำคลิป นะครับรีวิวลง YouTube ไป นะครับเพื่อนๆติดตาม นะครับเพื่อนๆได้รับข้อมูลก็เข้าใจว่าเป็นการประกาศรับซื้อ นะครับก็สอบถามกันมาทางช่องสมาคม Channel เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ ครับโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมาทำความเข้าใจนะครับบรรยายให้เพื่อนๆเข้าใจอีกนะครับเกี่ยวกับ เหรียญต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ